ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Nekphorn Channel นะครับ วันนี้ก็มาพบกันใน EP ที่ 2 นะครับ เป็น EP รอบชิงชนะเลิศนะครับ ก่อนอื่นเลยครับที่เราจะไปชมกันนะครับ ก็ชมบรรยากาศรอบด้านนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับอย่าลืมครับช่องขวาด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่าติดตามครับ ฝากเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ก็เป็นการอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าครับ เราไปชมการแข่งขันกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลยนะครับ ไปกันครับ
เราเป็นการที่เกิดเหตุไม่รอช้า ตัดสินให้เรือร่องน้ำ แดงครับติดเพชรนาวาเป็นเรือชนะติดเพชรนาวาเป็นเรือชนะครับพี่น้อง เรามาดูเรือย้อนขึ้นครับสู่ชิงชนะเลิศเกี่ยวกับสายน้ำ เรือยาวใหญ่เรือยาวใหญ่อยู่ที่ทางวันพยายามทางวันสีโอสีโอมึงจะทำอะไรจะน้องเอาได้ไม่ได้ในตอนนี้มาอยู่ฝั่งวัดด่านแล้วมาอยู่ฝั่งวัดด่านแล้วพี่หลวงพี่หลวงพี่หลวงไปบุญเทพอัศวินทางมาทางมาทางมามีมาด้วยทางมามีมาด้วยไอ้เคหนีนะเว้ยไม่งั้นทางแข็งไปแตกไอ้เคมาเยอะคุณมีหนีอย่างเดียวหนีพ้นหรือไม่พ้นเอา หนีพ้นไม่พ้นจะดูกันต่อไปหนีให้ได้หนีให้ได้แต่หนีไม่พ้นนะด้วยอัศวินจะเป็นทางพยานทางใหญ่เอาเลยอย่าทำเรื่องคุณขอทางโครงการนี้เพื่อด้วยช่วยกันปฏิบัติการทางจิตวิทยาแต่ตอนนี้ไม่ยอมเลยไม่ยอมไม่ยอมเลยคนจะช่วยไปนอกจากนั้นจากผม
ครับ
โอ้โหเอา ทำงานด้วยตรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินให้เรือร่องน้ำ น้ำเงินครับหลวงไทยภูเทศหัตถรินจะเดินชนะหลวงไทยภูเทศหัตถรินจะเดินชนะครับพี่น้อง ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำแดงจักรนารายเป็นเรือชนะจักรนารายเป็นเรือชนะครับพี่น้องโอ้ยสจอ่อนโดนสจโด่ง เหลืออะไรฟังไม่เหลือนะจ๊ะ แล้วก็เหลือขวาใจนะแล้วก็เดินจะขึ้นมาดูต่อคู่นี้นะครับที่อันดับสามที่อันดับสามของเราดูตัวเดียวที่จะอยู่ในร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงโอ้โหไปแล้วเอ๊ะเจ้าไปจะโอ้ยเชียงใหม่เชียงรายเชียงใหม่เชียงแสนจากจังหวัดเชียงใหม่เหนือสุดแดนสยามบ้านหนาวแม่ต้องจะคอยสวยด้วยนะบ้านแห่งการยามจะพอจากวัดดาวเดินมาถึงตอนนี้น้ำหนาวตอนนี้สิงห์หลามสิงห์หลามเอ๊ะจะโดนทองมาบ้านแล้วหน้าแล้วตาตีแรงแซงแซงหนีมาก่อนแล้ว แน่นอนครับจังหวะนี้แม่พยายามหาสู้แต่สู้ไม่ไหวครับปล่อยสิงห์หลามไหลเข้าเส้นชัย ครับสบายตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับสิงห์ข้าวหลามเทพโรธรมาม่าเป็นเรือชนะสิงห์ข้าวหลามเทพโรธรมาม่าเป็นเรือชนะไปครับ ถึงเอาว่าต่างคนต่างไปต่างคนต่างหมดกันมายังทำไปประมาณ600เมตรจะสักจำนวนเรือเอาแล้วว่าจะมาลองน้ำแดงลองน้ำแดงถอยลองแดงถึงแล้วถึงไทยแดงแดงมาจะถึงแดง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 เอาว่าไทยไว้ตามมาตามไทยหรือไม่ทันเอาแล้วจะตามทันหรือไม่ทันจะตัวเดียวจบหรือเปล่าพอหลวงพ่อแหววล่องน้ำสีแดงจอดที่จะออกมาดีนะแต่ว่าถึงแดงนาวาก็บอกว่าจะยกจะยอมไปขอแพ้เอาละครับไปรู้ว่าติดฝาแดงที่ฝาดำแรงดีเรื่องแต่ไปยอมไม่ยอมไม่เบียดไม่เบียดขออะไรวะ ขออะไรขยับ ขึ้นมาด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ดูตามสายตาในแถวนี้พอหรือว่าเราสุดยอดกันได้เกียรติได้มาถึงมาจากดูที่ว่ากระทิงแดงกระทิงแดงเริ่มเคาะเริ่มเคาะประมาณ100 เมตรสุดท้ายกระทิงแดงยังไม่ยอมมาความพยายามยังไม่ได้อะไรนะแต่แดงไม่ได้พอแล้วกระทิงแดงไม่ดีนะกระทิงแดงที่กระทิงแดงที่ไม่ไหวแล้วต้องไปให้พอหลวงพ่อแววหนีเข้าเส้นชัย ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับพอหลวงพ่อแววสิงห์กนกิจเป็นเรือชนะพอหลวงพ่อแววสิงห์กนกิจเป็นเรือชนะครับพี่น้อง การขายถึงที่สามประเภทต่อเหลือที่แค่ภาคเรือเอาเลยเอาเลยร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงผูพยับเหลืองแดงผูพยับร่องน้ำแดงพายกัน มงคลสิงห์สมัยโขนเองโขโตทีไล่บนไล่เปลี่ยนกันมาน้ำก็จะไม่ได้ถึงกระลำจมลำน้ำนานาวัดจานวัดเดือดไล่บนไล่นี่ขยี้กระจุยกระจายเอาไว้ต่างคนต่างกันนะร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเหลืองแดงพยับจะอีกรอบหรือว่าจะเดินก่อนขอมาร่องน้ำโอเคมงคลสิงห์สมัยโอโตทีไม่แล้วตามไทยหรือไม่ทันเอาเลย ถ้าจะได้ตามไทยไม่ทันแล้วเหลืองสายถูกมาจากร่องน้ำสีแดงจากทุกคนไทยจะไปเดินเพื่อแต่ตอนนี้ไปกำลังแรงใจแรงเท มงคลสิงห์สมัยโคเองร่องน้ำแดงจะทำได้หรือเปล่าจะทำได้หรือเปล่าแต่ทำไม่ได้งานที่วนเดียวจบนะจ๊ะกระโดดไปประมาณ180 เมตรสุดท้าย180 เมตรสุดท้ายเดือดกว่าแน่นอนยอดเรือดังดังเลยสุโขทัยเรือบอลเรือบอลเรือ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 ดังดังอยู่ดูด้วยนะดิเทพคนเทพคนวัดกระดาษทองเทพคนวัดกระดาษทองจะไล่ตามทันไม่ทันจากบางกะลาออกมาภายในตามจังหวัดสุโขทัยสองตามไปในไทยอบตพระเจ้าวิ่งตามไปเข้าเส้นชัย ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับเรืองแสงภูมิพยัคฆ์เป็นเรือชนะเรืองแสงภูมิพยัคฆ์เป็นเรือชนะครับพี่น้อง ครับผู้ต่อไปครับ45/1ครับ มาแล้วจ้า เป็นการขายถึงชนะเลิศเรือยอมยกเรือยาวใหญ่ต้องเกิน55 เมตรจากไหนหมดใครไป ใครหมดใครไปอย่างอาจารย์แข็งบอกเลยถึงกันไม่ได้ไปขอเอาแล้วงานนี้ดูกันต่อไปติดตามไปด้วยพญาช้างวังทำท่าเหมือนจะเหลื่อมล้ำแต่หน้าอยู่ในร่องน้ำอยู่แดงเอาไว้เทหัสดินแค่ไม่ยอมพญาช้างไม่ยอมลุยกันแล้ว สองลูกสุดท้ายอยู่ตามสายตาเรือหัว
ตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินครับเรือไพบูลย์ เรือไพบูลย์
เทพพัชรินทร์เลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราเข้าสู่
ครับผมการแข่งขันเรือยาวที่วัดหาดครับจังหวัดพิจิตรก็ได้แข่งขันจบกันแล้วครับสำหรับคู่ชิงนะครับ สนามถัดไปที่ไหนวัดไหนก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ EP นี้เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ